แจกสูตรมาม่าผัดทำยังไงให้อร่อยเหมือนที่ร้านแต่ไม่ต้องปรุงเอง นี่เลยแค่มีขวดนี้เลย ซอสลุงใหญ่ น้ำซอสปรุงสำเร็จสูตรเผ็ดมากทำได้ทั้งมาม่าและผัดบะหมี่อื่นๆเลย มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกก็เอามาม่ามาลวกเส้น วันนี้ก็จะใช้เส้นหมี่โกเร็งนะ ลวกเส้นจนนิ่มแล้วก็ตักพักไว้ก่อน ตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม ใส่เนื้อสัตว์ตามชอบเลย แต่วันนี้หมิวใส่ไส้กรอก เป็นไส้กรอกหนังกรอบ ใส่ไข่ลงไป สองฟองเลย ตีไข่ให้แตก ใส่เป็นกะหล่ำปลีแล้วก็แครอท ใส่เส้นมาม่าลงไปเลย มาถึงทีเด็ดของเรา อร่อยไม่ต้องปรุงก็ต้องเป็นขวดนี้เลยจ้า ซอสลุงใหญ่ จากนั้นก็คลุกเคล้า เสร็จแล้วจ้า มาม่าผัด เดี๋ยวลองมาชิมรสชาติกัน สีน่ากินมาก ลืมอ่านทุกคน เขาเขียนว่า น้ำซอสปรุงรสสำเร็จรูปรสเผ็ดมาก เผ็ดมากเหรอ <laughs> จะไหวไหมเนี่ย ไม่เผ็ดเท่าไหร่ เผ็ดเหมือนใส่พริกป่น มันออกเผ็ดๆอะทุกคน มีความเค็มๆหน่อยนึง อันนี้ไม่ค่อยหวาน ถ้าอยากหวานเพิ่มน้ำตาลได้ เป็นการทำมาม่าผัดที่ง่ายมาก นี่ไม่ปรุงอะไรเลยสักอย่างเดียว น้ำซอสตัวเดียวจบ